ไปลงทุนครั้งแรกคืออะไร ซื้อของที่สำเพ็ง มาขาย ไปซื้อที่สำเพ็งมาขายนะ มาขายในโรงงานซื้อมาห้าบาทมาขายยี่สิบบาทในโรงงาน นะ และ ขายได้กำไรเดือนนึงก็สองสามพันไม่ได้เยอะ และผมก็มาเจอขายตรง ลงทุนเงินสี่หมื่นกว่าบาทสี่หมื่นสาม ถามว่ามีตังค์ไม่มีเอาเงินมาจากไหนอะเล่นการพนันหมดอะนะไม่มีเงินแต่อยากทำอยากลุยธุรกิจเพราะว่าธุรกิจเนี่ยมันจะผลิตเงินให้เราเยอะโทรไปขอแม่ แม่ให้สักบาท ทำไงต่อทีนี้ แม่ไม่ให้ร้องไห้หรอ นะ ก็มีสองมือสองตีนไงทำงาน ได้มาหมื่นกว่าบาทโอนไปให้แม่ง เหลืออีกสามหมื่น ขายของในโรงงานทิ้งหมด ได้มาอีกหมื่นนึง เหลืออีกสองหมื่น ยกมือไหว้เขา บอกว่าขอเงินไปลงทุนหน่อย เดี๋ยวจะขายของมาคืน อ้อนวอนอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆแฟนเก่าเขาก็เอาตังค์ให้ ได้มาอีกสองหมื่น นะ รวมเป็นสี่หมื่นอีกสามพัน อีกสามพันนะ ให้ที่ปรึกษามาช่วยขายของ ผมไม่มีตังค์ พอผมทำพอผมได้ได้ไอเดียธุรกิจผมก็ลาออกจากขายตรงฝึกอยู่สามปี นะฝึกอยู่สามปีนะไปกับสาทรรังสิตนะปีแรกได้สองหมื่นปีที่สามได้สี่หมื่น ปีที่สี่ได้เอ้ยปีปีแรกได้สองหมื่นปีที่สองได้สี่หมื่นปีที่สามได้หกหมื่น ตอนทำขายตรงไม่มีเงินหรอก อยู่ในเหลืออยู่ในบัญชีอยู่ประมาณสี่หมื่นนะได้มาแล้วก็ใช้จ่ายในธุรกิจ และตอนจะออกจากขายตรง ผมเก็บเงิน ผมเก็บเงินสามแสน เพื่อที่จะออก ออกเสร็จปุ๊บมาขายอาหารเสริมให้เพื่อนอยู่ประมาณสองเดือนได้เงินมาอีกประมาณหกแสนรวมเป็นล้านหนึ่งผมโพสต์ลงไปใน Facebook ถ้าใครว่างไปย้อนเลยใน Facebook เนี้ย วันที่สามสิบมีนา ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าโพสต์เงินในบัญชีหนึ่งล้านแรกโพสต์ลงไปในบัญชี หนึ่งล้านแรกในชีวิต แล้วผมก็ตัดสินใจทำอาหารเสริม ลงทุนไปห้าแสนได้ของมาประมาณ สามพัน กล่อง แล้วก็ขายหมดภายในเดือนแรกได้กำไรล้านห้า ได้มาเดือนละล้านเดือนละล้านเดือนละล้าน นะ พอไปถึงเดือนตุลามีเงินอยู่ในบัญชีห้าล้านก็ไปเล่นการพนันหมดไปอีกสี่ล้านช็อก นะก็ลบทุกสิ่งอย่าง เลิกเล่นตลอดชีวิต นะเหลือเงินอยู่ประมาณเจ็ดแสน ที่หยุดเล่นเพราะว่ากลัว กลัวหมด นะ แล้วก็ตัดสินใจเอาความรู้ที่มีเนี่ยสอนให้กับคนที่ อยากจะสร้างรายได้หลักล้านรับหมดเลย เพราะว่าตอนนั้นเรารู้ว่าสร้างเงินล้านยังไงแล้วก็รับหมดเลย จะมีตังค์ไม่มีตังค์ชีวิตพังตกงานไม่มีเงินมาเดี๋ยวสอนให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเพราะว่าอะไรเพราะเรามาจากคนที่ไม่มีเงิน เราก็สอน และธุรกิจผมก็ใหญ่โต ขึ้นเรื่อยๆนะเติบโตเรื่อยๆนะ แล้วก็พออายุสามสิบเอ็ดปีก็มาก่อตั้งแอปช้อปปิ้ง ใช้เงินไปเป็นร้อยล้านในการก่อตั้งแอปขึ้นมา สินค้าแต่ละตัวลงทุนสิบกว่าล้านแอปพลิเคชันนี่หมดไปสามสิบล้านแล้ว จ่ายทุกเดือน คำถามก็คือ เราไม่ได้เริ่มมีตังค์เยอะเลยเราไม่ได้เริ่มสวยหรูแต่มันขึ้นอยู่กับว่า เราใช้จ่ายเงินยังไง